ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแต่เป็นสิทธิ์ที่คุณต้องรู้ การตายดี ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คุณรู้หรือไม่ว่ากฎหมายไทยให้ทุกคนมีสิทธิ์กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองในวาระสุดท้าย นี่คือเรื่องที่อาจทำให้คุณมองชีวิตในมุมที่แตกต่าง แต่ก่อนอ่านต่อลองคิดดู ถ้าคุณต้องเลือกระหว่าง ยืดชีวิตด้วยความเจ็บปวด หรือจากไปอย่างสงบตามธรรมชาติ คุณจะเลือกแบบไหน คำตอบของคุณอาจบอกอะไรเกี่ยวกับความเข้าใจเรื่อง สิทธิสุดท้ายในชีวิตได้มากกว่าที่คิด พินัยกรรมชีวิต คือสิทธิที่ทุกคนมี กฎหมายไทย พรบสุขภาพแห่งชาติมาตรา สิบสอง ให้สิทธิประชาชนสามารถจัดทำพินัยกรรมชีวิต หรือ Living Will เพื่อแสดงเจตนาล่วงหน้าว่าไม่ต้องการรับการรักษาที่เพียงเพื่อยืดชีวิตในวาระสุดท้ายของชีวิต ซึ่งหลายคนอาจยังเข้าใจผิดว่าเป็นการเร่งให้ตาย แต่ความจริงคือเป็นการเลือก ตายอย่างสงบตามธรรมชาติ พร้อมได้รับการดูแลแบบประคับประคอง Palliative Care เพื่อบรรเทาความทุกข์ทรมาน ทำไมถึงต้องพูดถึงเรื่องนี้ ลองนึกภาพนี้ ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพใน หก เดือนสุดท้ายของชีวิตอาจสูงถึงครึ่งหนึ่งของค่าใช้จ่ายตลอดชีวิต นี่คือความจริงที่หลายคนไม่เคยรู้ ซึ่งหมายความว่าเงินเก็บทั้งชีวิตอาจหมดไปกับการนอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ด้วยเครื่องมือราคาแพง แม้จะรู้ว่าการรักษาเหล่านั้นไม่ได้ช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นแต่อย่างใด ข้อดีของการตายดี หนึ่ง ลดความเจ็บปวดทางกายและใจ ผู้ป่วยไม่ต้องนอนติดเตียงหรือใส่เครื่องช่วยหายใจเป็นปีโดยไร้สติ สอง ลดภาระครอบครัว ลูกหลานไม่ต้องลาออกจากงานหรือตัดสินใจยากๆเกี่ยวกับการรักษาที่ยืดเยื้อ สาม ลดภาระโรงพยาบาล เตียง ไอ ซี ยู ที่ถูกใช้โดยผู้ป่วยระยะสุดท้ายอาจส่งผลต่อการรักษาผู้ป่วยรายอื่น สี่ ลดค่าใช้จ่ายมหาศาล ค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนอาจสูงถึงหลักล้านบาทในเวลาอันสั้น E-Living Will ทางออกของปัญหา ปัญหาใหญ่ที่สุดคือ คนไม่รู้ว่ามีสิทธินี้ หรือรู้แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง นั่นจึงเป็นที่มาของระบบ E-Living Will ที่ช่วยให้ประชาชนสามารถจัดเก็บเจตนาของตนเองในระบบออนไลน์ ซึ่งจะเชื่อมโยงกับโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการทำให้แพทย์สามารถตรวจสอบเจตนาของผู้ป่วยได้ทันทีในเวลาวาระสุดท้าย ข้อสงสัยที่พบบ่อย หลายคนยังเข้าใจผิดว่าพินัยกรรมชีวิตเป็นการุณยฆาตแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย การุณยฆาตคือการกระทำที่มีเจตนาให้ผู้อื่นเสียชีวิต ซึ่งในไทยยังไม่มีกฎหมายรองรับขณะที่พินัยกรรมชีวิตเป็นเพียงการกำหนดว่าจะไม่รับการรักษาที่ยืดชีวิตอย่างทรมานเมื่ออยู่ในระยะสุดท้ายของชีวิตที่รักษาไม่หาย ตัวอย่างการใช้งาน E-Living Will หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช อี ขีด living will ดอท national health ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สอง สร้างบัญชีด้วยไทดีหรือเลขประจำตัวประชาชน สาม จัดทำหนังสือแสดงเจตนาทั้งแบบอัปโหลดไฟล์เดิมหรือทำใหม่ผ่านระบบ สี่ จัดเก็บและปรับปรุงได้ตลอดเวลา ห้า โรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทันที คำถามที่ชวนคิด คุณคิดว่าการตัดสินใจแบบนี้เป็นเรื่องส่วนตัวหรือสังคม ถ้าคุณยังไม่ได้จัดทำพินัยกรรมชีวิต คุณคิดว่ามันเป็นความรับผิดชอบของคุณหรือครอบครัว ลองแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง เราเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือกชีวิตของตัวเอง แต่การเลือกนั้นต้องเริ่มจากการเข้าใจ